โอ้ย ประทานอภัยด้วยนะครับ มือใหม่หัดถ่ายครับ กล้องก็สั่นๆอย่างนี้แหละ
ไม่ ปิดคลิปก่อน
ไฟสวยครับ เอ็กซี แหมมันกิ้งดีจัง โน่ ไหนล่ะ ที่ตักก็ไม่มีมือนั่นแหละพี่ จำอยู่นะ ตรงนี้นะ
เอา จับสายเอาคันเบ็ดมา
น้ำใสเห็นตัวปลาเลยพี่ ถ้าสายแหนะเรียบร้อย
Okay.
ใครสายแหนะมาเลยหมายนี้นี่ อากลากเลย ไม่ได้คลิปสองตัวแล้วนี่เพิ่งเปิดนี่ เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว อืมตึงตึง ดูดิดูดิ โคตรตึงเลย อืม สวยครับในกระเป๋าพี่กระเป๋าหน้า กระเป๋าน้อยอ่ะ กระเป๋าข้างขวา อืมแจมแจม ดูพี่ว่ามันมันเต็มพี่ว่าดูดิ ในกระเป๋าในขนาด สวยครับ นั่นนะ อืมโทรศัพท์ก็ยังเปิดไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวตัดแล้วให้เจอ
ดูไซส์ครับ ไอ้นี่ก็พอได้ตกอยู่ เอาอีกแล้วครับ ตึง
Okay.
ไอ้สวยครับ เฮ้ยเห็นไหมอ่ะ สี่ตัวแล้วยังไม่เดินไปไหนเลยเนี่ย ม่วงเลย
เหมือนป๊อกจะไม่เวิร์ก
ไมโครไว้เหรอพี่สุดแล้ว
โอ้โหหมายนู้น ลองตีไมโครมันก็ไม่แดกเหมือนกันนะ
ดูดิน้ำใสๆมันมันเห็นเหยื่อเด้ ดูดิม่วงเลย ไซม่วงอ่ะ ดูดิแม่งแรงไม่หมดง่ายด้วย
อ๋อมาไมโครสองกรัม
สองจุดห้า
สามจุดห้าเหรอ
สองจุดห้า
อ๋อ
สองจุดสามกรัมก็มี
เอาสามกรัม กัดหัวหนักไง
เห็นไหม ก็ต้องได้กดปิดอีกทีนี้
เนี่ยหรือเคาะมาเกี่ยวแก้มของน้องเมื่อกี้ มันก็คงงงๆว่าโดนอะไร
<laughs> อะไรดึงกูดิ
เออ
ขูดนี้ข้างหน้าพี่เอาเรื่อง อืมอืมอืมนั่นไงบอกแล้ว บอกแล้วว่าติดเตียนนี่ก็มีตัวน่ะ ติดเตียนก็มีตัวน่ะพี่เอ้ย เล็กแต่เล็กแต่แรงจัดนะตอนนี้นะพี่ ฮะ
ปลาไหน
โอ้โหแม่งตายแหอย่างเงี้ย ถ้าแหอยู่ถ้ามีแหตายแหเลยนี่ ใครสายแหมาเลยครับโอ้มาเป็นคู่มาเป็นฝูงเลยพี่นี่เห็นไหมดำๆนี่พี่ ไม่เป็นฝูงเลยอีดีด้วยนะตัวนึงย้อนกลับมานี่แล้วนี่ ไซนี้ สานาคครับ สวยสวย
I love you.
แน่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 ไหนบอกว่าไม่เอาข้างติดเตียนไง
อืมพี่กระชากเล่น
ถึงไหมครับ ถึงไหม อืม ใส่ตึง อยากโดนโซกาลีป่ะ ใส่ตึงครับใส่ตึง เฮ้ย มันก็ตึงนะนี่ คู่กันเลยครับ
โอ้โหโลมา
<laughs> ตึงครับตึง เทียบกันดิเทียบกันดิ เทียบกันดิ
พี่ตะขอเดียวรีบปลดเถอะ
<laughs> เฮ้ยจับกันมา จับกันมาคู่กันนี่ โอ้
ไป
วาย เอามาเทียบกันนี้เอาจับจับจับไม่จับอีกทีนี้ เอาจับไว้
ม่วงเลย
ดูดิครับ ไซส์นี้ โอ้ยอะไรนี่
เด็กตกปลา
ดูดิ ถ้าใหญ่มันต้องม่วง เข้าก่อน ถึงไหม
เขาตกกัน อ่าผมมันต้องเยอะจะโด
โอ้โห
โดใหญ่
ไม่ตกไหนล่ะชะโดพี่ มือเหม็น หืมหืมหืมโฉบจบตัวหน้าต่อตา
เลนนี้น่าตีกว่า
เฉิบตัวหน้าต่อตาเห็นไหมเมื่อกี้
เลนนี้เลนซ้าย
ไหน
น้ำมันไหลลงนี้
อ่า โฉบตัวหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้นี่เห็นมา
เด็กเขาตกกันปลา
ร้อนหรือไงนี่ น้าร้อนเหรอครับ
เยี่ยวครับ
เยี่ยว ห้าครัว
มีอะไรจะสนุกเท่านี้แล้วได้มาลุยน้ำเนี่ย
อืม ไหนข้างล่างนี่แหละเป้าหมายของเรา
หายแตกเลยนะ
นี่ เฮ้ยดิเข้าริมเข้าริมเร็วดิไม่อะไรอย่างนั้นน่ะ ดูดิครับท่านผู้ชม
มันพุ่งเบรกไม่ทัน
ระดับอาจารย์มาร์ค ห้าขว
หายแตก
เห็นปลามันอยู่ข้างบนได้ไงเนี่ย โอ้โห ซัดเข้ากิ่งไม้เลยครับ
ปลามันหลุดจังเลยเหี้ย
อุ้ยบักเอฟใหญ่ โอ้โห โอ้โหออกมาจากในใต้หญ้าพี่ เอา เมื่อกี้นี่ นึกว่าตัวแย่อะไรวิ่งมาหาไหม กัดขากูว่ามา โอ้โหปลาในใหญ่ด้วยพี่ มี ถ้ามือแหนะตายหมดเลยแถวนี้นะบอกเลย อย่าให้มือแหมาเจอ นี่ไง
เหยื่อเหยื่อดิ้นสะเทือนถึงลอกเลยอ่ะ
อยากโดนบักถังแก๊สปะ หัวจิกลงบ่ปะ
อืม
เผื่อมันงับหัวจิกเนาะ นั่นไง โอ้ย
กีกาก
สะดุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย
ร้องไม่มีหลุดด้วยนะ
<laughs> กัดใบหรือเปล่า
นะ ใหญ่ๆมันชอบอยู่น้ำแรง
ลองกระตุกเล็บเราดิ มันอยู่ร่องนู้นวะพี่
ๆลองลองหน้าด้วยลองดูดู เริ่มแทรก ลอกเริ่มแทรกแล้ว
หนีเสียงสาย แทรกไหมอย่างงี้
แทรกเลยแข็งปังเลยพี่
เสียงสายอุ้ยอุ้ยแม่นี่
เอาดิ
กระแทกเลย
หลุดพอดีของพี่อ่ะ
ไม่มีหลุด
อุ้ยอุ้ยโดน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันเอาผิวน้ำว่ะ
ไม่คลิปด้วย ว่าแล้ว popper ใส่เลย
ตีนี้เนี่ย
ฮะ
เก็บเปลี่ยน
โอ้โห ตึงแท้ตัวนี้น่ะตึงแท้พี่ พอๆกันเลยตัวนี้เมื่อกี้เนี่ย
อืม
อุ้ยเหี้ยเอาแล้ว
เดินเยอะไปหน่อย
หลุดจ่อยฮาวเอ้ยไซส์ใหญ่ด้วย มันเล่นได้ไงเมื่อกี้ก็จะเอาเข้ามาแล้วมัน น้ำเนาะ มันอยู่ร่องนู้นป่ะ
ตีเออตีตีแล้วปล่อยไหลไปก่อน
น่าขึ้นมาก่อน
เล็งไปทางหินน่ะหินสองก้อนที่โผล่น้ำเลย
คอมไหม
เอ้ยอาจารย์
คอมไหม ไม่คอมหรอกมั้ง เรียบร้อย แล้วควงมาด้วยทีนี้
กอมากอมา
เว้ย โห หนักเลย ศูนย์จุดสี่ด้วย ตบตบตบเกิดเข้ากายข้อมึงอย่าไปหยิบมันคือไก่งูมึงเข้าใจอยู่บ่ เข้าใจบ่สวรรณเขต ถอดออกตบตบชิงปูด
น้องทั้งตรงตรงข้างหน้าเราด้วยนี่ ดูดู
แล้วสายแม่งก็ดึงกล้องผมลงเนี่ย หาขวมันเลย ถ้าได้สายคล้องปลาแล้วก็มัดเอวเลย ลุงพลังออปชั่น
โอ้โห ไม่ว่าจะเดินถึงไหมเอ้า
อย่างว่าดิพี่
ต้องถึงนะไม่ถึงขี้แตกนะเบียร์
เดินกลับไม่ได้แล้ว
เออเดินกลับเหนื่อยนะ ถ้าไม่ถึงก็เนี่ย ขึ้นไปเนี่ยตรงสะพานน่ะแล้วก็เดินแม่งบนถนนเอา
ไม่รู้ว่าต้องถึงแหละ ถึงไม่ถึงก็ต้องถึงแหละถ้าไปถึงมืดแม่งก็ไม่เจอทางขึ้นอีก
อ่าแล้วตรงนั้นแม่งทางลงไม่รู้เป็นไงมั่ง
มันอันนี้แล้ว
ยากลากเลย
หญ้ามันขึ้นแล้ว
โอ้ยโกดโกด โกด เบียร์เก็บสาย ออกขวาแล้ว
สวยๆครับ สมใจไหม Exit
เบรกนะตรงนี้
คันก็ไม่สายโอ้ยเกือบเข้าตาผมหาขวมันนี่ <laughs> ทำไมมาถึงนี่มันชอบหลุดวะ พี่ก็ดูดิ ก็คือตั้งใจเอามาอยู่นั่นแหละใช่ไหม